ข้าวเลือดหมูจังหวัดตราดอาหารตามสั่งนะครับ ร้านนานัชกรต้มเลือดหมูตราด ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแม่นะครับ ผัด ของน้องอิ๋วนะครับเขาไว้กินกับ จังหวัดตราดนะครับ เอาน้ำตกด้วยแต่ขอเป็นสุกๆเนี่ยนะครับ50 บาท
ไม่เอาเลยนะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับสู่เอกกินเที่ยวนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีก็ยังอยู่ในแถวแถวซอยดาวเรืองอยู่นะครับวันนี้ผมมากับน้องอิ๋วนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับมากันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาหาอะไรกินอร่อยๆใช่ไหม
ใช่
แต่วันนี้เล็งไว้เลยร้านนี้ก็จะเป็นร้าน ที่ เขาบอกว่าเขามาจากอำเภอมวกเหล็ก มาขายอยู่แถวแถวสระบุรีซอยดาวเรืองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงเนี้ย ตรงสามแยก สามแยกหรือสี่แยกนะ สามแยกดาวเรือง
สามแยกค่ะ
สามแยกดาวเรืองนู่นนะฮะถ้าเราเห็นป้ายตรงนู้นเนี่ยเสาบังนิดนึงนะฮะ หน้าบังหน้าบัง
เหนื่อยเนาะ
<laughs> เหนื่อยเนาะนี่นะฮะ อยู่ตรงซอยดาวเรือง นะครับซอยดาวเรือง สามแยกดาวเรืองนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ ร้านนี้นะครับก็จะมีอาหารตามสั่งนะครับมีก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบว่าเป็นพวกต้มยำอะไรเงี้ยเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยค่ะมีหลายอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก มีหลายอย่างเดี๋ยวผมจะรีวิวเมนูให้กับเพื่อนๆได้ดูแต่ว่า คือวันนั้นผมมาทานอ่ะผมบอกเลยนะว่าผมติดใจ ก๋วยเตี๋ยวของเขานะครับอร่อยจริง นะครับวันนี้ก็เลยต้องมาทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆได้ดูอ่ะเดี๋ยวเราไปร้านเขาเลยดีกว่าไม่ไกลนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ ข้าวเลือดหมู ตราด
ตราด มันมีหมูน้ำตกต้มยำด้วย
นะครับ หมูน้ำตกต้มยำไปแล้วครับเดี๋ยวเราบุกไปร้านเขาเลยดีกว่า ข้าวเลือดหมูจังหวัดตราดอาหารตามสั่งนะครับ ร้านนานัชกรต้มเลือดหมูตราด นานัชกรต้องเกี่ยวอะไรกับจังหวัดตราดวะเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ทำไมต้องเป็นจังหวัดตราดด้วยล่ะผมเพิ่งรู้เนี่ย
พี่ซื้อสูตรจากตราดมาค่ะ
อ๋อซื้อสูตรจากจังหวัดตราดมา
สูตรจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ต้มหมู
เนี่ยนะครับเพื่อนๆข้าวเลือดหมู
ตามสูตรก๋วยเตี๋ยวของอยุธยา
ตราดเกาะตะเคียน เกาะตะเคียนอยู่ตรงไหนเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อยู่ในตัวเมืองครับเป็นชื่อชุมชน
อ๋ออยู่ในตัวเมืองมีชื่อชุมชน นี่นะครับเพื่อนๆธรรมดา50 บาท นะครับพิเศษ 60แต่ก๋วยเตี๋ยวของเขาอร่อยจริงๆวันนั้นผมมากินแล้วผมต้องกลับมาทำคอนเทนต์นะครับมีเป็นแบบว่าต้มเลือดหมูด้วยนะครับ
ไข่เจียวนี่จานเท่าไหร่
ข้าวผัดกะเพราอาหารตามสั่งก็มีนะครับแต่ว่าก๋วยเตี๋ยว ชอบนะครับอร่อยอร่อย
วันนั้น
วันนั้นกินอะไรไป
วันนั้นกินอ๋อคุณกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงคะรสชาติ
อร่อยอร่อยครับอร่อย
วันนี้ลองก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสิคะ
อร่อยอยู่ ใช่ใช่นู่นเมนูนู้นก็มี50 บาท เอาเมนูอะไรดีอิ๋ว เอาเมนูอะไรดี
ลองก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสิ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่
เตี๋ยวเรือเขาบอกว่าเขา มีเขาสูตรจากอยุธยา
อ๋อ สรุปแล้วมีทั้งตราดทั้งอยุธยาเลยใช่ไหมเนี่ยตอนนี้
ถ้าตราดน่ะจะเป็นต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมู
ถ้าตราดจะเป็นต้มเลือดหมูนะครับแต่ถ้าอยุธยานี่คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ มีทั้งอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ทั้งตราดโอ้เต็มไปหมดเลยครับร้านนี้
คุณสั่งไปทั้งสองอย่าง แล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่สูตรจากไหนคะ
ถ้างั้นผมขอเป็นหมี่เหลือง มีหมูใช่ไหมครับเอาหมูแล้วก็มีเนื้อเปื่อยไหมครับ ไม่มีเอาหมี่เหลืองหมูแล้วกัน เป็นแบบว่า ลูกเอาน้ำตกด้วยแต่ขอเป็นสุกๆเนี่ยนะ ครับ ได้ครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ
มาก
หาเป็นไงคะ
ถ้าต้มหมูตราดสูตรเขาจะเป็นน้ำมะขามปรุงรสแทนน้ำส้มซึ่งต่างจากต้มหมูที่
อ่า ไอ้ต้มเลือดหมูเนี่ยเหรอคะ
จะเป็นน้ำมะขามปรุงรสชาติแทนน้ำส้มตรงโต๊ะเครื่องปรุง
อ๋อครับครับ
ทั่วไปจะเป็นน้ำส้มปรุงรสความเปรี้ยวแต่ว่าอันนี้เป็น
งั้นเปลี่ยนเป็นต้มเลือดหมูดีกว่ามาลองของตราด
ได้
วันนี้ผมกินของอยุธยานะครับส่วนน้องอิ๋วก็จะกินเป็นของจังหวัดตราดนะครับก็เป็นต้มเลือดหมูไม่เอาเครื่องใน
หมูแล้วก็เอา
นี่ครับกำลังสั่งอยู่นะครับ
ผัก
แล้วก็เป็นสูตรน้ำมะขาม
อืมสูตรน้ำมะขาม
อ๋อใส่กับน้ำมะขาม เราต้องตักนี่ใส่ก่อน
เออต้องตั้งใส่ถ้วยเล็กก่อน
นี่กินกับอันนี้สูตรเขา
อ๋อเป็นสูตรของเขา
ใช่ เรา
สูตรจังหวัด
ต้องลองก่อน
เราต้องลองก่อนอ่ะ เป็นไง เนี่ยรสชาติเป็นไง
ก็ทำทั่วไปค่ะ
อืม แต่พอใส่นี้เข้าไปแล้วลองชิมดิเป็นยังไงรสชาติ
อันนี้คนแล้ว
คนแล้วอันนี้ อันนี้ไม่ใช่คนใช่ไหม อันนี้คนแล้วอันนี้ไม่ใช่คน
<laughs> คุณก็เนาะ
อ่า
อุ้ย
เป็นไง
ดีขึ้นค่ะอร่อยมันจะมีความเปรี้ยวๆของน้ำมะขาม
เอาใส่ อ๋อ
คือกินเข้าไปแล้วคือรสชาติดีขึ้นแบบ
เออใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้ค่ะ
อือฮึ มาแล้วนะครับเพื่อนๆสูตรอยุธยานะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแม่นะครับ อยุธยานี้มีเหลืองนะครับมีเหลือง หมูนะครับลูกชิ้นแล้วก็เป็นน้ำตกด้วยนะครับ นี่ครับน่ากินมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ
เป็นยังไง
อย่างแซ่บเลย
วันนั้นลงแล้ว
อร่อยอร่อย
สั่งที่
50 บาทให้เยอะมาก เพื่อนๆ ต้องมาลองนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ ไปอยุธยาแล้วนะครับเดี๋ยวไปตราดต่อลงใต้ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก มาแล้วนะครับข้าวผัด ของน้องอิ๋วนะครับเขาไว้กินกับ จังหวัดตราดนะครับ
สั่งข้าวผัดมาด้วยค่ะ
สั่งข้าวผัดมากินกับต้มเลือดหมูจังหวัดตราด พอเวลาคอฝืดๆก็จะ ซด น้ำ นะครับให้คอมันลื่นๆนะครับพอเวลาเขาไป พูดหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้เสียงก็ได้ใสๆนะฮะ เป็นไง
ข้าวผัดเขาทำ ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้เลยฮะ
ใช่ใช่ค่ะ อร่อยค่ะก็ต้องมาลอง อืม มันจะมีความเปรี้ยวๆค่ะกินกับข้าวผัดเข้า
อ๋อ วันนี้ให้อยู่เป็นนางแบบเลยวันนี้ นางแบบชิมอาหาร
ก็ ต้องมาลองนะคะ
ต้องมาลอง แต่ก็น่าอร่อยนะดูดิ
ใช่
อ๋อก็คือก็จะลวกอย่างนี้ก่อนที่จะใส่ชาม
ลวกในกระทะทองเหลือง
มาแล้วนะครับต้มเลือดหมู นะครับ ใส่จิงจูฉ่ายแล้วก็หมูสับแล้วก็พวกเลือดนะครับ ของจังหวัดตราด น้ำมะขามนะครับ สูตรเด็ดของเขา เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ ผมต้องพูดเบาๆนะครับ เพราะว่ามีคนนั่งเต็มร้านเลยนะเพื่อนๆเวลาเราไปร้านที่แบบว่ามีคนนั่งเยอะเนี่ยผมจะพยายามจะพูดเบาๆนะครับ นะครับจิงจูฉ่าย คือหมูนุ่ม น้ำก็กลมกล่อมนะ
จะขอน้ำปลาพริกอีกค่ะ
เดินทางมาไกลเลยนะครับสำหรับน้องอิ๋วนะครับ จะหมดแล้ว ข้าวก็อร่อยต้มเลือดหมูก็แซ่บหลังมากินอีกปะ ครับก็อยากให้มาลองนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ ชื่อว่าร้าน ข้าวเลือดหมู
ข้าวเลือดหมูตราดค่ะ
ข้าวเลือดหมูตราดแล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวแม่นะครับ เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือของจังหวัดอยุธยา
ของอยุธยาค่ะ
นะครับ ถือว่าเป็นร้านที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็
คือให้อยากให้มาลองค่ะ
ใช่อยากให้มาลองอร่อยจริงๆนะครับ
ใช้ได้ค่ะอร่อยอร่อย
ครับยังไงเพื่อนๆรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ
ค่ะ
แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวในคอนเทนต์ต่อไปเนี่ยผมจะพาเพื่อนไปร้านอื่นอีกนะครับยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ พาไปแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ใครที่อยากเก็บสายกินสายชิลสายเที่ยวนะครับ ดูคลิปผมนะครับ ตามมาด้วยกันเลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ